โชคดีมีช่าง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะครับ
สำหรับวันนี้เราจะมาดูกันที่เครื่องตัดหญ้า NB 411 รุ่นคาบูลูกลอย นะครับ ตัวนี้ปัญหาส่วนใหญ่ที่เราเจอกันในเครื่องของจีนคือการซดน้ำมัน แล้วก็เวลาตะแคงก็จะดับ หรือว่าบางทีไม่ได้ใช้นานๆก็ลูกลอยค้างหรือว่าเข็มค้างอะไรเงี้ยก็จะทำให้น้ำมันท่วมนะครับ ในส่วนของคาบูลูกลอยนะครับ มันก็มีข้อดี อยู่หลายอย่างเหมือนกัน คืออัตราเร่งมันจะดีกว่า แล้วก็เวลามันมีปัญหาแบบว่า ต้องไปล้างคาบูต้องอะไรเงี้ย อุปกรณ์ในตัวมันนะมีน้อยชิ้นกว่า แล้วก็มันถอดทำความสะอาดล้างง่ายกว่า บางทีถ้าเกิดว่าเรา ไม่สามารถล้างเองได้เราก็เข้าตามร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์อะไรพวกเนี้ยมันก็ล้างได้นะครับ มันข้อดีมันก็มี แต่ว่าวันนี้ที่ผมจะ มา เปลี่ยนเป็นคาบูผ้าปั๊ม ก็คือเพราะว่าไอ้ มันตัวเนี้ยมันกินน้ำมันเยอะนะครับ ลูกค้า เพราะว่าเราทำการลดเข็มอะไรแล้วมันก็ยังเปลืองน้ำมันอยู่นะครับ เขาก็เลยบอกว่างั้นเขาอยากลองแบบว่าเปลี่ยนให้มัน ประหยัดน้ำมันลง ผมก็เลย ทำการเปลี่ยนจาก ลูกลอยมาเป็นผ้าปั๊มนะครับ ในส่วนของการแก้ไขเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรยากนะครับ คือ เวลาเราถอดคาบูออกเสร็จใช่ไหมเราจะเห็นว่ามันจะมีหน้าแปลนตรงนี้นะครับ ตัวหน้าแปลนสำหรับ ยึดคาบูอยู่นะครับ มันจะมีน็อตยึดอยู่4ตัว แล้วข้างในมันจะเป็นแผ่นหลีดวาล์วนะครับ ตัวนี้ก็คือเราล้างทำความสะอาดเสร็จเราต้องล้างให้ดีๆนะครับ เพื่อมันมีเศษอะไรเข้าไปอุดนะครับ เดี๋ยวมันจะร่วงเข้าไปที่แผ่นหลีด แล้วมันจะเกิดปัญหาในการสตาร์ทการ หลีดค้าง มันจะไม่ดูดน้ำมัน มันจะอะไรอย่างเงี้ยครับ เราต้อง ล้างเช็ดดีๆครับ ทำความสะอาด ให้ดี หลังจากนั้นเราก็ค่อยมาถอดน็อตออกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ผมขอล้างทำความสะอาดตรงนี้ก่อน ก็ในส่วนของเครื่องตัดหญ้าพวกที่แบบเราเจอน้ำมันท่วมบ่อยๆนะครับ ก็จะเป็นพวกที่มีลูกสูบอยู่ข้างล่างนะครับ ก็จะมีรุ่นที่ผมเจอบ่อยนะที่มันท่วมก็จะมีพวก คาวาซากิ TD40 มั่งมิตซู T200 หรือว่า CG 328 อะไรพวกนี้ครับที่หัวเทียนมันอยู่ข้างล่างครับ เวลานั้นนะมันจะเจอปัญหาน้ำมันท่วมบ่อยนะครับ แล้วก็จะสตาร์ทติดยากครับสำหรับเครื่องพวกนี้นะครับ แล้วถ้ายิ่งเครื่องหลวมแล้วด้วยนะครับ อันนี้เป็นปัญหายากเลยนะครับ คือเวลาสตาร์ทแล้วติดนะครับ เร่งได้ปกติ แต่เวลาปิดกองแล้วทีเนี้ยมันจะใช้ไม่ค่อยได้ครับ คือมันจะพ่นน้ำมันออกมาเยอะครับ คือ พวกเนี้ยมันจะไม่มีแรงดูดน้ำมันเข้าไปครับ เพราะว่าเครื่องมันหลวมแล้วครับ ที่เจอบ่อยๆนะครับจำพวก 328 TD 40 มิตซูพวกนี้ครับ ถังล่างตัวนี้จะมีปัญหาบ่อยครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในส่วนงานของเราแล้วครับ ก็ไขน็อต4ตัวที่ยึดหน้าแปลนตัวนี้ไว้ครับ ก็ค่อยๆไขออกมานะ มันจะมี4ตัวก็ใช้หกเหลี่ยมบางแต่ส่วนใหญ่ที่เจอมันจะเป็นหกเหลี่ยมหมดอะครับ เบอร์4ไขออกมา ก็ค่อยๆไขทุกตัวครับ มันแล้วก็มันจะมี ไอตัวรองเนี่ยมันจะมีปะเก็นอยู่นะครับ ถ้าเป็นเก่าๆอ่ะเราถอดออกมามันต้องขาดแน่นอน ก็คือต้องเปลี่ยนปะเก็นไปด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องใหม่ๆที่เราจะเปลี่ยนนะปะเก็นมันยังไม่
ถ้ามันยังใหม่อยู่ก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ อย่างบางทีเครื่องที่เราซื้อมาใหม่แต่ว่าเราอยากเปลี่ยนคือเราจะถอดหน้าแปลนตัวนี้ออกมา มันก็ถอดได้ครับ แล้วก็ ปะเก็นมันก็น่าจะอยากใช้ได้อยู่ เพราะว่า มันยังไม่ถูกกดทับมาเป็นเวลานานๆนะครับ แต่สำหรับตัวนี้มันถูกใช้มานานแล้ว มันต้องติดหรือว่าต้องเหนียวปะเก็นนะครับ น่าจะเสียครับ เวลาเราถอดออกมาเดี๋ยว ไม่แน่ครับ เดี๋ยวเราลองถอดออกมาดูก่อนเผื่อฟุกว่ามันไม่เสียครับ ตรงนี้ออกมาเนี่ยครับ ขาดละ เนี่ยขาดไปต้องเปลี่ยนนะครับ คือต้องขูดต้องล้างทำความสะอาดดีๆครับ ตรงนี้ก็มีส่วนสำคัญนะครับ บางทีแบบ ถ้าเราปิดตรงนี้ไม่สนิทหรือประเก็นไม่สนิทนะครับ เครื่องก็อาจจะติดได้ไม่เดินได้ไม่สะดวกครับ จูนยังไงก็ไม่นิ่งนะครับ เพราะว่า มันตรงเนี้ยมันไม่ประกบกันสนิทนะครับ มีอากาศเข้าหรืออะไรเงี้ยครับ มีส่วนครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนประเก็นแล้วก็ ตัวนี้นะครับ คือคาบูหน้าแปลนคาบูเก่านะครับ เราจะเอาทิ้งไปนะครับ คือเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับแผ่นลีดนะครับ ก็คือแกะตัวนี้ออกแล้วก็ เอาประเก็นใหม่ใส่แล้วก็เนี้ยเราจะเปลี่ยนเป็นหน้าแปลนนะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าแปลนของ TL33 หรือ TL43 นะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้
จะเป็นหน้าแปลนสำหรับคาบูที่ตัวใหญ่กว่านะครับ จะไม่ใช่ หน้าแปลนของคาบู767นะครับ ตัวนี้ ลูกเร่งจะใหญ่กว่าของ767นะครับตัวคาบูเดี๋ยวเราไปดูกันที่คาบูนะครับ ก็ยก ไอ หน้าแปลนของ ลูกลอยออกนะครับก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ไขน็อต4ตัว ก็ไขน็อตทุกตัวให้แน่นนะครับ สำหรับ บางคนคิดว่าเอ๊ะแล้วคาบู767อะมันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าหน้าสำหรับหน้าแปลนนะก็คือมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าที่ผมเคยเปลี่ยนมาแล้วก็ใช้ดูนะครับคาบูของ767เนี่ย บางทีเหมือนกับว่ามันจะเวลาเราเร่งรอบสูงๆเนี่ยเหมือนน้ำมันมันจะไม่ค่อยพอคือเราต้องจูนให้มันนิ่งจริงๆนะครับปรับเข็มอะไรอย่างเงี้ยให้มันนิ่งจริงๆนะครับแล้วก็พอเริ่มจะใช้อย่างเงี้ย มันจะค่อนข้างที่จะติดยากพอสมควรนะครับเหมือนน้ำมันมันไม่ค่อยพอครับ โอเคนะครับประกอบเรียบร้อยแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ สำหรับในส่วนของคาบู767ที่คุยค้างไว้เมื่อกี้นะครับเราจะใช้หน้าแปลนของ RBC Majida นะครับ RBC 413นะครับจะสามารถใช้แบบ คาบูผ้าปั๊ม767ได้นะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็น คาบูของ TL43 ลูกเร่งสีดำๆจะใหญ่กว่าของ767นะครับสังเกตได้นะครับ ในส่วนงานตรงนี้ก็จะเป็นการประกอบคาบูเข้ากับตัวเครื่องนะครับก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับก็น็อต2ตัวยึดเข้าไปนะครับ นี่ครับไขเข้าไปครับไขให้แน่นนะครับเราอย่าลืมว่าต้องลองประเก็นก่อนนะครับประเก็นรุ่นนี้ก็ต้องตัดใหม่ หรือว่าจะใช้ของ TL43 ก็ได้นะครับประเก็น สำหรับบางท่านที่เห็นแล้วก็คิดว่าอยากเปลี่ยนอยากซื้อมาเปลี่ยนนะครับก็ลองสอบถามรายละเอียดของสินค้าแล้วก็รุ่นให้ดีๆนะครับเดี๋ยวซื้อมาผิดแล้วมันจะใช้ไม่ได้แล้วมันจะเสียเวลาแล้วก็เสียเงินไปนะครับ แต่ว่าถ้าอยากได้เลยคือผมมีตรงรุ่นมีเป็นชุดมีกรองมีอะไรจำหน่ายนะครับลองติดต่อเข้ามาที่เพจได้นะครับ ก็ในส่วนของการประกอบตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับหน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ ประกอบคาร์บูเรเตอร์เสร็จแล้วงานในส่วนนี้ของเราก็ยังไม่เสร็จนะครับมาดูกันที่ถังนะครับถังตัวนี้เราต้องเจาะรูข้างบนนะครับเจาะเพื่อที่เราจะไล่ร้อยสายน้ำมันลงไปนะครับส่วนเดือยตัวล่างที่ปล่อยน้ำมันเราก็จะทำการอุด ในส่วนของผมใช้ทิชชู่อัดเข้าไปแล้วก็ใช้กาวร้อนหยอดเข้าไปนะครับแล้วก็ลองดูว่าน้ำทิ้งไว้แห้งนะครับแล้วก็ลองดูว่าน้ำมันรั่วไหมถ้าไม่รั่วก็ใช้ได้นะครับทำยังไงก็ได้ครับ ปิดน้ำมันให้อยู่แค่นั้นนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาสายชุดสายครับ767 20อะไรก็ได้นะครับ ที่จะเป็น2สายของลูกแยกครับเนี่ยเราจะเอามาใส่ตรงรูเนี้ยครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ปิดให้สนิท ในส่วนของการเจาะรูนะครับดูให้ดีๆนะครับอย่าให้หลวมเกินไปนะครับหลวมเกินไปเดี๋ยวน้ำมันมันสามารถกระชอกออกมาได้นะครับ แล้วก็มันก็จะเป็นการสิ้นเปลืองน้ำมันไปอีกนะครับต้องวัดรูกับลูกยางให้พอดีกันนะครับไม่ให้มันหลวมมากจนเกินไปนะครับ ให้มันใส่แน่นพอดีพอดีไม่หลุดหรือไม่หลวมนะครับ ไล่ดูให้ดีนะครับข้อต่อที่เราต่อสายน้ำมันต้องดูให้ลูกยางลงให้สนิทปิดให้ดีนะครับคือพยายามไม่ให้น้ำมันมันกระชอกหรือว่าออกมาได้นะครับ ในเมื่อเรา ทำเสร็จแล้วนะครับเราก็ตรวจสอบดูว่าน้ำมันรั่วไหม อะไรเงี้ยครับเมื่อเสร็จแล้วเราก็นำไปประกอบเข้ากับเครื่องได้เลยเพื่อจะไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ในส่วนของขั้นตอนนี้ก็คือสายเร่งนะครับตัวนี้เราจะถอดพวกชุดลูกเร่งชุดเข็มเร่งอะไรของคาบูลูกลอยออกเลยนะครับแต่เราจะใช้สายเดิมนะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับตรงนี้เนี่ยครับก็คือเราไม่ต้องเปลี่ยนสายอะไรเลยครับเราก็ถอดชุดลูกเร่งอะไรเดิมออกแล้วก็ เนี่ยสายตัวนี้เราก็จะมาใส่ที่คาบูผ้าปั๊มของเรามันจะพอดีครับเกิดว่ามันสั้นหรือยาวไปมันจะมีน็อตนะครับเราก็สามารถที่จะปรับน็อตตัวนี้ได้เพื่อแบบไม่ให้มันหย่อนไปหรือตึงไปนะครับ เนี่ยเราลองเช็คดูว่าอ๋อโอเคนะครับมันใช้ได้นะมันเร่งได้ปกติไม่ฝืดอะไรเนี่ยเรามาลองเครื่องกันดูครับ
โอเคนะครับก็ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยประสบความสำเร็จดีนะครับ แต่ว่าคาบูผ้าปั๊มมันก็มีข้อเสียตรงที่ว่า เวลาใช้ไปนานๆแล้วพวกผ้าปั๊มหรือว่าลูกยางแยกอาจแข็งหรือขาดเสียหายก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับในส่วนนี้แล้วเวลาการซ่อม มันก็จะยุ่งยากนิดหน่อยกว่า ไอ้คาบูลูกลอยนะครับแต่ว่ามันก็ซ่อมได้ครับถ้าเราศึกษานะครับก็แลกเอานะครับมันไม่มีอะไรดี 100% สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ขอได้โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับความพยายามของเราด้วยนะครับกับเพจโชคดีมีช่าง สวัสดีครับ